ใช้กฎแรงดึงดูดเป็นเห็นผลทันที การใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ จริงๆแล้วเราทุกคนใช้อยู่แล้วนะคะ เราทุกคนมีมันอยู่แล้วค่ะทุกคนนะคะ ฉะนั้นนะกฎแรงดึงดูดจะมี 3 ข้อนี้คือสั่งเชื่อรับ เราจะสั่งจักรวาลแบบไหน เราถึงจะได้สั่งออกไปด้วยความสุข อยู่ในคลื่นอัลฟาเวลาที่เราสั่งเสร็จเชื่อว่าได้รับเรียบร้อยแล้ว เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ไม่มีสงสัยไม่มีรอคอยเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะได้ ถ้ามีคำว่าเมื่อไหร่ จบแล้วค่ะ สิ่งที่คุณใช้กฎแรงดึงดูดนั้นไป คุณจะไม่ได้ผลลัพธ์ ฉะนั้นการใช้กฎแรงดึงดูดที่เห็นผลเลย คุณสั่งจักรวาลไปแล้ว ชิวค่ะ สั่งขณะที่อยู่ในคลื่นอัลฟาเชื่อว่ามันเกิดขึ้นแล้ว รับหรือปล่อยวางนั่นก็คือ เป็นของเราเรียบร้อยแล้ว เราได้รับเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นคนที่ได้รับแล้วเขาชิวๆสบายๆมีความสุข นั่นแหละคือการใช้กฎแรงดูดที่เห็นผลแน่นอนค่ะ